ขอเพลงหน่อยสิคะ
เนี่ย เอฟ ซี จำได้เลย
ว่า
ตัวเมื่อวาน
เอ้ยเดี๋ยวถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เอาจริงๆค่ะ
โอ้โห แหมแล้วเขาจำแม่นเลยเขานึกว่า replay เทป
<laughs> ทุกคนคะ เป็นช่วงสนทนาภาคพิเศษ special very very รายการถามมาป๋าต่อไปโอ้มากันแล้วขอเริ่มถามเลยนะคะ
อืมอืม อ่า
คอร์สอบรมฮวงจุ้ยเร่งรัดที่ผ่านมา สามวันหลายคืนนะคะอ่าหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยได้อะไรเยอะมากเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กต่างประเทศ
ได้อะไร
ได้อะไรได้
แต่ที่ไม่ได้เยอะกว่า
<laughs> อย่าทำอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่าอ๋อ
ชุดนี้สอนสอนช้าสุด
อ่าใช่สิเพราะเขาไม่ได้มาเรียนพื้นฐานเลย
ปกติ ปกติหนึ่งวันน่ะจบจบไปแล้ว
จ้ะ แล้ว
ตามเรื่อง ชุดนี้เนี่ยยังไม่จบนะ
เหรอ
ต้องยืดไปอีกวันหนึ่ง
อืมเพราะอะไรก่อน
เพราะเหมือนที่ตันโตบอกนะเขาไม่ค่อยได้มาเรียน
แล้วมันเวลามันเรียนออนไลน์อ่ะมันไม่ได้เหมือนว่ามารับเอกสารหรือมาเข้าห้องเรียนในทุกวันเสาร์ซึ่งมีเรียนรายละเอียดอะไรต่างๆมากมายเหมือนป๋าก็เลยต้องปูพื้นฐานขึ้น
นานๆมาที ก็สอนเออสอนใจเย็นอ่ะสอนซ้ำเหมือนกับค่อยๆค่อยๆ
อืมอืม
เพราะว่าอยากให้รู้เรื่องก็เลยทวนใหม่
ค่ะ แต่ทีนี้ส่วนส่วนใหญ่เลยไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เรียนกันทั้งหมดสมมติเรียนห้าสิบคน สี่สิบแปดคน
ไม่รู้เรื่อง <laughs>
พูดเองนะคะสี่สิบแปดคนบอกว่ามันเอากลับไปทำฮวงจุ้ยที่ประเทศเขาที่เขาอยู่อ่ะมันยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสามารถทำได้ก็คือการบริหารภายในของตัวเองชัยภูมิเนี่ยไม่ได้แล้วโครงสร้างเนี่ยคุณยิ่งไปเปลี่ยนเขาไม่ได้เพราะมันเป็นกฎหมาย
เออ อืม อืม
จะมาเอาห้องน้ำออกห้องน้ำเข้าครัวออกครัวเข้านี่ไม่ได้เพราะ
อืม ไม่ได้ คือเมืองนอกมันก็ประหลาดคือตาโตไปยุ่งกับระบบไฟถ้าไฟช็อตประกันไม่จ่าย
อืม อืม
ถ้า เสียหายอะไรมาประกันไม่ไม่รับผิดชอบ insurance มันมันมันระงับเลยเพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรไปเรื่อย
คือเขาระเบียบกระทั่งว่าไอ้ตัวปลั๊กเขาเนี่ยไปอยู่ที่ตรงไหน มันก็ไม่ใช่ว่าคุณอย่างบ้านเราต่อไปได้เรื่อยๆไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำอย่างนั้นได้โอ้โห
อืมอืม ไปจ้ำไฟอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้ก็มันก็ยุ่งนะขนาดประตูเนี่ย นี่ป๋าก็เพิ่งรู้
บานเข้าบานออก
เออเขาเขา
บานเปิด
ต้องการความปลอดภัยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาบังคับให้ประตูทุกบานเปิดออก
อืม เพื่อที่จะออกไปได้ง่ายๆอืมอืม
เวลาเออเวลามีปัญหาเนี่ยให้ผลักออกมาได้ ฉะนั้นมันไม่มีประตูเปิดเข้าลูกศิษย์เรามันจะไปทำประตูเปิดเข้ามันก็ ลำบาก
ผิดกฎหมายอีกอ่ะโดนจับอีกต่างหากอ่ะทีนี้ส่วนหนึ่งแล้วกันในเมื่อว่าเขาไป
ใช่ไหมใช่
เปลี่ยนแปลงอะไรตรงนั้นไม่ได้มันก็ต้องเขาเรียกว่าใช้
ก็แก้ไขอย่างอื่นไป
อ่าอย่างอื่นรู้เรื่องพื้นฐานอย่างอื่นที่สามารถทำได้
เออ เนี่ย ก็ที่พยายามสอนแล้วก็ให้เขาเข้าใจที่มันช้าเนี่ยนะคือ ที่หมาบอกว่าอย่างน้อยต้องเลือกใช้พื้นที่ที่เป็นมงคลได้
อืม
อืม ทีนี้พอให้เลือกใช้พื้นที่ที่ที่เป็นมงคลอย่างสี่ตำแหน่งจตุรทิศอย่างเงี้ยเจริญหมออายุ
อ่า ค่ะ
เอ่อประธานอะไรเนี่ยนะ
อืม
ก็สอนไปแล้วก็พอเข้าใจแล้วเออแต่พอมาเจอโจทย์ที่อาจารย์ให้มาอีก ในยุคเก้า อ่ะคนหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
เจริญใช่ไหม
อืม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 
เป็นมงคลแต่น้อย
อยู่ที่
<laughs> เออเป็นอัปมงคลแฝงมงคลอ่าทีนี้งานงอก <laughs> จากจากสี่อันเนี่ยใช้ไปใช้มาเหลืออันเดียว
อ่า อ๋อไอ้งี้คือแปดทิศที่คุณมีใช้ในบ้านเหนือใต้ออกตกเฉียงเฉียงเฉียงรวมไปแล้วเป็นแปดเนี่ยมันจะมีสี่ทิศที่เสียหายกับสี่ทิศที่ใช้ได้และเป็นมงคลแต่พอเข้ายุคเก้าไอ้สี่ทิศที่เป็นมงคลเนี่ย
อืม อืม เออ อืมเออ มัน
มันจะมีบางส่วน
มงคลน้อยลง
ไม่ไม่สี่ทิศเท่าเดิมแล้วลดลงไปหรือยิ่งบางบ้านเปรียบเทียบกับทิศเปรียบเทียบกับดวงชะตาไม่มีเลยอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ส่วนใหญ่อาจารย์จะเอามาเปรียบเทียบกับพลังของคนที่ที่อาจารย์บอกว่าพลังมันลดลงเหลือ
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นเหตุจำเป็นนะใครที่ไม่ได้เชิญอาจารย์ไปตรวจในยุคเก้าเนี่ยต้องเชิญไปตรวจเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เจริญเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ อืม
บางครั้งเจริญอาจจะกลายเป็นรองแล้ว
ค่ะ
อ่ะตัวที่ดีอาจจะไปเป็นประธาน
อืม
ดีกว่างั้นในในคนแต่ละหมายเลขเนี่ยสี่มงคลเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
แต่ละคนมันก็จะ ปรับเปลี่ยนไปตามพลังงานของธาตุนั้นๆ
ค่ะ อ่า
เออซึ่งอันเนี้ยก็ต้องแก้ไขเอา
ที่วันก่อนที่เกิดเหตุการณ์บางทีอุบัติเหตุฉุกกระทันหันหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ที่ตาโตเคยไปเห็นมาไปดูมาล่าสุด รู้ป่ะตาโตไปตรวจดวงของคนที่เขาได้รับความเสียหาย
อืม เออเออเออ
พอมันเหมือนผ่านพอเข้าตรุษจีนเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ
อืม อืม
คนที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าอะไรอ่ะเขาเป็น
อืม
คนฮวงจุ้ยหมายเลขหก
เออ
เพราะฉะนั้นพอหกในยุคเก้าอ่ะมันคือมรณะ
มรณะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง
เนี่ย
ทีนี้มันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ที่เราบอกว่าฮวงจุ้ยที่มันมันฮวงจุ้ยแต่อาจารย์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้นิ่งไม่ได้ตายตัว
อ่า
มันมีการเคลื่อนที่
ค่ะ
อ่าทีนี้พอยุคเก้าเข้ามาแล้ว
อือฮึ
อ่าเนี่ยเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นยุคเก้านั้นดาวเก้าอยู่กลางบ้าน
อืม
นะกลางบ้านเนี่ยเบสิกมีเก้า
ค่ะ
มีมีเจ้าถิ่นคือห้า แล้วบังเอิญเดือนหนึ่งของจีนเนี่ยในในปีนี้นะปีที่มี
ค่ะ
สัตว์เทพสัตว์สัตว์ราศีเป็นเฉียงหนึ่งเนี่ย
อืมอืมอืม
ดาวเดือนหนึ่งจะเป็นดาวห้า
โอ้เพราะฉะนั้นก็จะยิ่งร้ายใหญ่
อืม
แล้วป๋ารู้ไหมว่าไอ้อย่างคนฮวงจุ้ยหมายเลขที่ตาโตบอกที่ประสบอุบัติเหตุพอดีเนี่ยเขาเป็นคนปีแพะ
อืม อืม
มันก็คือเข้าตำราของอาจารย์คือบางทีพอเราไปตรวจดูแล้วนะสิ่งที่อาจารย์พูดนะมันคือถูกต้องทั้งหมดเลย
อืม
แต่อยากไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรไม่ดีแล้วกัน
ใช่ก็ คือระวังไว้
อ่า
ทำเหมือนที่ป๋าคุยกับเมืองนอกบางอย่างมันทำไม่ได้นะอะไรทำได้ก็ทำ
ค่ะ
อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ว่าไม่ต้องไปไปตกใจไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปกลัว
อ่า อืม อืม
อาจารย์สอนให้เราเรียนรู้ให้เราควบคุม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ควบคุมได้แต่เราต้องเข้าใจมันก่อน
ถูกอย่างกรณีที่บ้านโครงสร้างหรืออะไรที่เราพอรู้ตำแหน่งมงคลอะไรต่างๆตรงนั้นอ่ะโอเคพอเรารู้แล้วเนี่ยก็มามาพูดถึงเรื่องอะไรที่จะสามารถเสริมได้จะเป็นเรื่องวางเคล็ดหรืออะไรแต่ว่าอยากให้ทุกคนนำไปใช้อ่ะก็ต้องเข้าใจก่อน
อืม อืม อ่า ใช่ก็เหมือนที่ที่ที่ป๋าสอนนะที่พวกเมืองนอกเนี่ยแล้วก็ที่อยากให้เขาใช้ ที่อยากที่ให้เขามีเนี่ยง่ายที่สุดก็คืออย่างเช่นพรมเหรียญหนึ่งหกแปด
อ้าวมาเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นก็มาดูกันใกล้ๆเลย
คือมันแครี่ไปง่ายมันเอาไปง่าย
นี่เรากำลังจะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในห้องสัมมนา ของรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเมื่อวานมีไหว้ครูหนึ่งวันและพรุ่งนี้กำลังจะมีไหว้ครูหนึ่งวันวันนี้เนี่ยที่เป็นช่วงพักเนี่ย
อืม อืม
ใครที่อยู่บริเวณนี้หรือจะเดินทางมาเนี่ยให้สามารถมาได้เลยนะคะมาที่นี่เลยเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาลดถึง
อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือครบสามหมื่น
เหรอเมื่อวานแล้ว
ไม่มีจับแล้วเมื่อวานแล้ว วันนี้วาเลนไทน์ไหมรักทุกวันเลยมันวาเลนไทน์ทุกวันไม่ได้เหรอ
เหรอ
เออ
เออ
เอาละไปถาม
มาติดต่อป๋าเองแล้วกัน
เดี๋ยวป๋าให้จับอัญมณีแบบ
รักทุกวันเลยอ่ะอ่ะนี่จะเข้าไปในในอันนั้นเอาเข้าไปได้
ไม่เอาเมื่อกี้พยายามนะยกขาไม่ขึ้น เดี๋ยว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 สะดุด
มันมีวิธีการแกะ อ่ะมาทีนี้อ่ะมา
เนี่ยรู้แล้วอ่ะเนี่ย
เออโอเคโอเคพูดถึงพรมเหรียญจีนหนึ่งหกแปดก็คือที่รองอยู่นี่นี่นี่
นี่ นี่นี่นะ
นี่
แต่ว่าหมาก็บอกเขาอีกอันหนึ่งถ้าถ้าไหวหรือว่าถ้าขนไม่ได้เนี่ยให้เอาชุดที่แก้โหลสูไปด้วย
อ่าสำคัญ
อ่าโหลสูมาตรฐานเนี่ยคือเขาเองเนี่ยบางครั้งดาวดาวดาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจ
อืมอืม ค่ะ
ใช่ไหม มันก็จะมีความเป็นอัปมงคลบางทีการอัปมงคลไม่ครบอย่างเนี้ยมันก็จะมีส่วน
อ่ะก่อนที่จะไปแป๊บหนึ่งมีคำถามเข้ามาแล้วถามมาป๋าต้องตอบถามมาป๋าต้องตอบ
แต่ถ้า อืม ว่า ว่าอะไร
ไม่มีใครฟัง
ไม่เป็นไรเอาถามมึงป๋าตอบได้
ออนไลน์สั่งได้ไหม
ออนไลน์ไม่มีโปรโมชั่นเนอะมีโปรโมชั่นไหมออนไลน์
เนี่ยถึงได้บอกว่ามันจะต้องมีคน
ไม่มี
ใครที่อยากจะออนไลน์เพราะเห็นว่าอันนี้ลดแต่อันนี้เราบอกแล้วว่าเราสัญจรมาเฉพาะงานที่นี่
ลดเฉพาะงาน เอ้าเหมือนเขาจัดงานแฟร์น่ะเขาก็ลดที่ที่มีงานนี่แล้ว
คุณจะออนไลน์สั่งได้ไหม
ไม่ได้หรอกมันก็โปรโมชั่นไม่เหมือนกันเออไม่ไม่เหมือน
ป๋าตอบแล้วนะอ่า เนี่ย
ออนไลน์ขายออนไลน์ขายราคาปกติ
อ้าวเห็นไหมมันกลับมาแล้ว
อ่า เห็นไหม อ่า เออเออ
ให้อีกวันหนึ่งใจดีมากนี่เดี๋ยวขอขอขอนี่นะคุณเหมนะคะผู้ดูแล โปรโมชั่นครั้งนี้บอกว่าพรุ่งนี้ใครที่มาซื้อคือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอซื้อแล้วรวมรวมรวมได้ถึง
อืม
สามหมื่นปุ๊บ
สามหมื่น
จับ
จับเราอี
อัญมณีได้หนึ่งอันเลยแต่ต้องมาที่นี่นะจ๊ะตัว
อี อ่า อ่าอ่าอ่า
รูปภาพที่ แจกตรุษจีนติดทิศไหน
อืม
ลูก
ติดติดติดที่ที่เห็นบ่อยๆ
อ่า
นะหรือไม่ก็ติดตะวันออกเฉียงใต้ จริงๆติดโต๊ะกินข้าวก็ได้อะ โต๊ะกินข้าวเนี่ยควรจะมีรูปผลไม้ เออและไอ้นั่นน่ะมันมีรูปผลไม้
โทรเสียบใครเนี่ย
ของป๋าเองมันดังปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมันก็เลิกโทรเอง
<laughs> เออ
อืม
อ่ะต่อมา
อ่ะ
ถามมาเรื่อยๆเดี๋ยวตาโตถามป๋าให้ให้ป๋าอธิบายต่อไปแล้วก็
เออเออ แล้วก็เวลาคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาเขาแก้ไขไม่ไม่ไม่หมดใช่ไหมแก้ดาวก็ไม่ได้
ค่ะ อืมอืม อืม
เออบางทีดาวปีก็ก็ไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ย คือมันเหมือนการตัดชนวนระเบิดไม่ให้มันเกิดเรื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นการแก้ไขโหลสูเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็น
อืม ค่ะ
แล้วมันใช้ของไม่เยอะอืมก็สามารถเอากลับไปได้ที่ที่ป๋าบอกเขานะมีอยู่สามเรื่องก็คือไอ้พรมเหลียงเนี่ยมันแก้ได้ทุกเรื่องเอาไปวางได้ทุกตำแหน่งอ่า
อืม ต้องเอาไป กลางบ้านเลยไทจีนะหรือจะเอาหรือจะซื้อไปแปดทิศเลยก็ได้โอเค
ถ้า อืม อย่างน้อยกลางบ้านเนี่ยถ้าวางไว้มันก็ช่วยบรรเทาเรื่องอุบัติเหตุได้เยอะแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องของโหลสูถ้าถ้าเราแก้เนี่ยมันก็มีชุดละมาที่ห้องเช็คเขาก็จะบอกให้เออ
อ่าที่เนี่ยบอกว่าชุดแก้โหลสูมันก็จะมีทุกทิศเลยว่าจะต้องวางอะไร
อืม มีเออ ใช่ใช่ อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกก็คือเวลาเขาทำงานเนี่ยแล้วอยู่เมืองนอกอ่ะต้องการให้คนสนับสนุนอุปถัมภ์เนี่ย
อ่า
ตั้งเคสสิบสองราศีไปเลย
อืมเนี่ย
อืม แล้วนี่คือเบสิกที่มันเป็นเคสสมัยก่อนที่ท่านที่ท่านอาจารย์ใช้
นู่นเคสสิบสองราศีอยู่ด้านโน้น ค่ะ
ง่ายๆแค่นี้มันก็
อืม
อ่ะสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบแล้วคนสนับสนุนคน support แล้วอัปมงคลก็ไม่เกิดแล้ว
อืม
ชีวิตมันก็ดีขึ้นมันก็ง่ายขึ้น
ค่ะ
เลือกใช้พื้นที่ที่เป็นมงคล
อืม
อ่ะเดี๋ยวนี้มันก็ได้เต็มที่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งมีพลังแซกีไปส่วนใหญ่พวกที่เมืองนอกเขาก็ทำแซกีอยู่แล้วพอทำแซกีไปมันก็เห็นผลมากขึ้น
เออ
อืมแค่นั้นแหละ
อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเฉพาะคนเมืองนอกสมมติที่คุณดูอยู่แล้วคุณอยู่ในเมืองไทยคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำฮวงจุ้ยมากกว่าแต่
เออ เออ
ปัจจัยที่เป็นอุปสรรค
อืม
คนในครอบครัวอาจจะไม่เห็นด้วย
อืม
บ้านที่ตัวเองอยู่ไม่ใช่บ้านของตัวเองที่สามารถทำอะไรนู่นนี่นี่นั่นได้หรืออะไรก็ตามที่ไม่สะดวก
อ่า อืม อ่าก็
ก็สามารถทำแบบนี้ได้ก่อน
ทำได้ ได้ ย่อไปทำในห้องตัวเองก็ยังได้เลย
ถูกต้อง เพราะว่าตอนที่ตาโตเริ่มทำฮวงจุ้ยครั้งแรกที่ตาโตเล่าให้ฟังเนาะ
นะ ใช่เหมือนกันป๋าก็เล่าให้ฟังป๋าก็เริ่มจากอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นห้องบ้าน
ใช่ไหม แล้วของตาโตเนี่ยคือแม่ไม่ยอมด้วยทำในบ้านไม่ได้เข้าไปทำในห้องนอนตัวเองป๋าจะไปบ้านตาโตจำได้ใช่ป่ะห้องนอนสีชมพูเออ
อืม ทำในห้องนอนเลยเออนั่นแหละ ไปไปไปเออ นะ <laughs> อ่ะ
อ้าวอยากอะไรเนี่ยอยาก เสริมพลังค่ะช่วงนี้รู้สึกไม่มีไฟ ถาม อยากเสริมพลังช่วงนี้รู้สึกไม่มีไฟใช้อะไรไฟฉาย
<laughs>
เปลี่ยนแบตเตอรี่
มันต้องรู้ว่าเป็นไรอ่ะ
เออต้องรู้ว่าเป็นไรไหนอยากรู้
ไม่มีไฟคือ
อธิบายมาสักนิดนึงซิมันเป็นยังไงมันซึมเศร้า เหงาหงอย
คือคือไอ้คนที่ให้กำลังใจเราเนี่ยนะมันมีไม่ได้ตลอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ว่าเขาไม่มีไฟยังไงเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวมาช่วยกันคิด
บางทีมันก็ ปัญหาชีวิตมันเยอะเหนื่อย
อ่าฟู่เก๋า
ภูเก๋า
คู่เดี๋ยวอย่าอย่ารีบไปเร็วฟูฟูเก๋า คู่เคล็ดเหรอคู่อำนาจคู่เคล็ดอำนาจบารมีเออปีนี้ตั้งทิศไหนคะ
มีด้วย
ต้องย้ายจาก เอ็น ดับเบิลยู ไหมคะไม่ใช่คือมันไม่ใช่
อ๋อ
การวางดาวปี
อันนั้นมันเป็นถาวรมันเป็นตำแหน่งมันมันอยู่ใน
ถาวร
เอ็น ดับเบิลยู นะ
เออเขาอยู่ในเอ็น
อันนี้โอ้นี่อันนี้ใครถามเนี่ย
ดับเบิลยู อยู่แล้วถูกต้องถูกต้องคุณธัญ ชน
เขาได้มาจากไหนเนี่ยเคสนี้
เขาอาจจะเชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยแล้วท่านอาจารย์ให้
เออถ้าอาจารย์สั่งแล้วมันมันฟิกตายตัวนะซึ่งปกติเราเราไม่อาจารย์ไม่ค่อยได้ให้ใคร
อย่างโหลสูอย่างโหลสูที่ป๋าพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือวางถาวรวางแล้วก็คืออยู่ในตำแหน่งนั้นตลอดปีตลอดชาติไปเลยแล้วนี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องดาวปีที่จะต้องย้าย
อาจารย์ อืม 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 เออเออ
คุณอยู่บ้านไหนอยู่บ้านเดิมทิศเดิมอยู่ตรงนั้นก็อะไรที่ตั้งถาวรแล้วก็คือตั้ง เขาอะ
คือ เหมือนซื้อประกันเนี่ย
ฟุเก๋าเอ้ยแต่เป็นเคสที่
มันไม่มีผู้เก่าเนี่ยอาจารย์จะให้เฉพาะบุคคลไม่ได้ให้ทุกคน
ถ้างั้นแสดงให้เฉพาะคุณคนเดียว
เออถ้าอันนั้นอาจารย์กำหนดแล้วไม่ต้องย้ายมันมันตายตัว
อันนี้เป็นเคสพิเศษ เอออย่าย้ายอย่าย้ายค่ะ
นะ
วันที่ สิบหกนี้
อ่า
ซื้อเคสสามหมื่น
อ่า
ซึ่งได้จับจากได้จับ
อัญมณี
ถูกต้อง
อ่า
ได้ค่ะประกาศแล้วเรียบร้อย
เออหนึ่ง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 รางวัล
ได้ละได้ละหนึ่งก้อน
นะหนึ่งก้อน
ถูกต้องอ่ะมา
อืม
มีอีกไหมคำถามมาต่อ
มีไหม
อ่ะเมื่อกี้อยากรู้ว่าไม่มีไฟยังไงก่อนเออพูดถึง
คือไฟเนี่ยมันมันพูดยากถ้าเรามันต้องเราสร้างเองแรงบันดาลใจมันอยู่ที่เรา วันนั้นเหมือนป๋าสอนสอนที่ในห้องใช่ไหม
อืม
ป๋าก็เล่าว่าเอ้ยเรื่องเรื่องการเลิกบุหรี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่องยากมันอยู่ที่ใจเขาก็มาถามเอ้าป๋าแล้วทำไง หนูเนี่ยเลิกมาหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จเดี๋ยวก็กลับมาสูบอีกป๋ามีมีแรงบันดาลใจหรือใช้วิธีอะไร ป๋าก็บอกง่ายๆบอกว่าแค่คุณเห็นว่ามันมีโทษคุณก็ไม่อยากสูบแล้ว เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่าใช้อย่าใช้ความความรู้สึกที่ต้องไปหา เลิกเพราะคนนู้นเลิกเพราะคนนี้มันไม่ใช่
แต่เราโตเข้าใจคนที่ถามมาเมื่อกี้ว่ามันควรที่จะมีเคล็ดอะไรมากระตุ้นไหมสำหรับตาโตเองอะตาโตคิดว่าถ้าคุณมีอัญมณีอะอยู่ในตัวอยู่แล้วอันนี้เขาตอบกลับมาแล้ว
อืม
คุณลองไปล้างพลังดูลองเอาไปรับพลังหยางดูเพราะว่าบางทีอะคือมันซึมซับพลังหยินเข้าไปเยอะมันก็จะส่งผลทำให้คุณแบบ
อ่าอ่า
ห่อเหี่ยวเหน็ด
อันนี้อันนี้กลับด้านไหม
เหน็ดเหนื่อย
กลับด้านไหม กลับนะ
กับ
เออเอาอย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ยสมมติถ้าเวลาเราไม่มีไฟเนี่ยเราก็เห็นยันอาจารย์เนี่ย เขียนว่า
ให้โชคลาภนี่เหรอ
เออให้โชคลาภเงินทองไหลมา
อืม
แล้วก็บอกตัวเองทุกวันทุกวันทุกวัน
อ่าฮะมาแล้วเขาตอบมาแล้ว
อืม
เข้าทางป๋าเลยเขาบอกว่าไอ้การไม่มีไฟของเขาคือ
อืม
มัน คิดคิดจะทำอะไรเนี่ย มันไม่เริ่มทำสักที
อืม อืม
มันไม่มีแรงบันดาลใจเลยไง
<laughs>
อ้าวเขาตอบกลับมาแล้ว
เอาก็ป๋าก็บอกแล้วมันไปหาให้ตายมันก็ไม่มี เริ่มจากเล็กๆทำเล็กๆทำง่ายๆแต่ทำทุกวัน
มันมีบางครั้งบางครั้งเหมือนกันนะป๋า
อืม
คือเราก็เหนื่อยกับการทำงานเราก็แบบว่าเหมือนกับแบบ เอออาการมันเหมือนแบบไม่มีไฟอย่างที่บอก
อืม
เราโตไปดูหนัง
อืม
บูล้างผลาญไอ้ที่มันยิงกันกระจายชีวิตอะไรเงี้ยพอกลับมาแล้วมีความรู้สึกเฮ้ยมันให้คติสอนใจ
อืม อ่าอ่าอ่า <laughs> เออเอาไอ้อันนั้นก็
มันแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นมาสมมติยิ่งพระเอกนางเอกหรืออะไรที่มันโดนเราเราอยากเป็นแบบนั้นเราจะต้องกลับมาเอออันนี้ก็ได้คุณไปหามันมีได้ทุกที่แหละแรงบันดาลใจ
เออ เออเออ เออ อ่านั่นแหละ ก็ได้ คือคือแล้ว ถูกมันต้องแต่ว่าอย่าไปพึ่งคนอื่นมันต้องเริ่มจากข้างใน
ไอ้คนนี้ตอบดี คนนี้ตอบดีเขาบอกมาชาร์จแบตที่บ้านภูเขาสิคะ
เออ เออเออดีอันนี้ก็ดีนะ
เอ อจริงๆ
เจอป่าให้ให้ป่าอบรมสักพักนะ
<laughs> มาให้เจอป๋าคุณอะไรก่อนเมื่อกี้คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณที่เขาตอบเมื่อกี้คุณเรวินเหรอ
เออ
ไรวิน
เอาแล้วชื่ออะไร
คุณไรวินคิมอ่ะเขาเป็นเขาเป็น Korea right please come here and find for
<laughs>
talk with ป๋า
โอ้ย
เฮ้ยคุณใช้ภาษาอังกฤษปะว่าไม่ใช่ดิเขาเออ
ชื่อชื่อใครมันก็อ่านเป็นเกาหลีหมดเลย
<laughs> เอาเหรอ
เออมันเก่งมากนะ
ขอโทษเขาอาจจะเป็นอะไรนะนั่นแหละคุณมาลองมาบ้านภูเขาเออมามามาไหนช่วยกันตอบทุกคนเป็นห่วง
เออ เออเออทำทำจากเริ่มทำเล็กๆแล้วก็ทำทุกวันเอาอย่างนี้อ่าอย่างที่ป๋าบอกนะ มีตื่นมาเก็บที่นอน
เออ
ให้เป็นระเบียบ
อืม
อาบน้ำเย็น
<laughs> เขาตอบกลับมาแล้ว
นั่นแหละ ว่า
เขาเป็นคนไทยค่ะ
เออนั่นแหละกูบอกแล้วเขาไม่ใช่คิมหรอก เขาอื่น
เออโอเค
เอามาหาหาเอาหา
ก็ชื่อคุณเหมือนเกาหลีอ่ะ
เออคิมนะ
เอออ่ะมาค่ะห
ตื่นัเช้าเก็บ
วเราะเห็นไหมมีไฟแล้วคุณหัวเราะแล้ว
เออตื่นเช้าเก็บที่นอน
เออ
เก็บให้เป็นระเบียบเหมือนฮวงจุ้ยนะเก็บข้างบนผ้าปูที่นอนให้ตึงอาบน้ำเย็น
อือฮึ อืม
ดื่มน้ำ หนึ่งขวด แล้วก็ไปเดินตากแดด นะอาจารย์สอนไว้
โอ้ มันพรั่งพรูขึ้นมาเลย
อืม เออ
ตาโตเคยมีหมดไฟเหมือนกันนะครั้งหนึ่งแล้วก็เคยบอกอาจารย์นั้นอาจารย์งั้นรู้สึกแย่มากเลย
อืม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  อืมอืมอาจารย์ว่าไงเอออาจารย์ว่าไง
มีเสียงนี้ด้วยอะไรคือร้องไห้ ไปตั้งดอกไม้แดง
ได้ดอกไม้แดง
ไปหาดอกไม้สดเนี่ยกุหลาบอะไรดอกไม้สีแดงอ่ะเอาเก้าดอกก็ได้หรือเยอะๆก็ได้ใส่ในแจกันเขียว
อ่าอ่า อืม อืม อืม
ไม่สนใจทิศ
อืม
ไปตั้งที่หัวนอนเลย
อืม
ไปให้เห็นเลย
เออเอ
โอ้พอเราเราตั้งปุ๊บแล้วเรามีความรู้สึก
มีพลัง
โอ้มันมีพลังและและจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าคุณจะหายเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือภายในแบบว่าให้เวลาสิบวันสิบห้าวันครึ่งเดือนตั้งไม่ให้เหี่ยวเลยนะ
อ่า อ่า
พอเราโตตั้งเนี่ยเอาแค่สามวันก็หายแล้วจริงๆอ่ะเริ่มตั้งปุ๊บแล้วไม่เห็นมันก็คือไปละมีความสดชื่นเนี่ยอ่ะได้อีกแล้ว
อ่า มีมีเยอะมีเยอะแต่งตัว
ค่ะ
สวยๆแต่งตัวหล่อๆ
อือฮึ เออได้อีก
เออไปนั่งกินกาแฟ ร้านกาแฟดีๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูชีวิตคน
เออ ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
มันก็จะมีแรงบันดาลใจ
ค่ะอ่ามีชอบจังคุณตาโต ยิ้มมีพลังขึ้นเยอะ
นี่อย่าไปพูดหน้าครูนะ
<laughs> เออพี่ว่า
แหมวันนั้นไปนั่งกันหน้าครูตลอดเลยตาโตสวยจังเลยป๋าบอกว่ามึงนั่งคุยหน้าครูยังโกหกอีกเหรอ
<laughs> ตัดตัดช่วงช่วงนี้ตัดเอาตัดตัดเอามาต่อทีนี้มาปิดท้ายเซเคสอันไหนเมื่อกี้เมื่อกี้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยรูปภาพต่างๆที่ให้
มันคือ
ความสดชื่นเกิดความเป็นมงคลได้อีกอันนี้ยิ่งอันเนี้ย
คือเห็นแล้วอ่ะมันเห็นแล้วมันจะกระตุ้น
ภาพมหามงคล ค่ะ
มันจะเตือนเรามันเป็นเรื่องเล็กๆนะ
อะไรนี่คืออะไร
กูไม่ใช่บังนะให้ให้ขายอะไร
<laughs> หมดเวลาเหรอหรืออะไรเอาจริงๆอ๋อ
ไม่ใช่มึงเคยดูเหรอเวลาเขาไลฟ์เขามี เออ F F F
อ๋อ เอาเอาเอามา
เออเออเคาะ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 เลย
อันนี้ อันนี้เขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเอาลดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่า อ่า
โอ้บอกราคาได้เลยเหรอเฮ้ยมันพิเศษจริงๆ
เออเออพิเศษ
จาก สองพันสองร้อย เหลือ
ห้า เออนะสองพันขายห้าพันนะครับราคาพิเศษ
<laughs> เอออันนี้อันนี้เด็ดอันนี้ชอบไอ้ต่อมาต่อมาไหนๆก็ไหนๆละเอามาละเฮ้ยมันได้กระดิ่งมายิ่งมีพลัง
เออ อ่าอ่า อ่าอ่า
<laughs> อันนี้คือ
ลูกฟ้าผ่า
สมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปหากันเองนะ
ทำให้มีไฟ ทำให้มีไฟใช่
สมัยก่อนเราต้องไปหากันเองใช่ไหมแล้วกว่าจะได้มาทำไงไปตั้งกล้องกว่าฟ้าจะผ่าต้องรอหน้าฝน
อ่า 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 หน้าฝน
แล้วต้องรอฟังเสียงฟ้าคลืนคืนแล้วแต่ก่อนต้องจกกดชัตเตอร์ให้ทันด้วย
อ่า
เพื่อที่จะเอาภาพฟ้าผ่ามาติดที่บ้านเรา
อืม อ่ามันก็เป็นเพิ่มพลังเนี่ยใครไม่มีไฟมีมีเอ็น
มีทิปไหมมีทิปบอก
ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เอ็น อี ติดได้ เอ็น ดับเบิลยู เอ็น อี อ่ะขาย
ต้องขาย
เนี่ย
อ่า
ทำเป็นทำเป็นอะไรเลย
ค่ะโอเค
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีอะไรนี่นี่
มามามาไหนว่ามาสิ
นี่ดีนี่ดี นี่มีเฉพาะมีเฉพาะคุณที่จันหมานะมีแต่พวกพวกเรา
เออถ้าเห็นที่อื่นคือไม่ใช่นะอาจารย์เป็นคนคิด
เออนี่คือวัตถุมงคลแปดอาจารย์เป็นคนออกแบบ
อันนี้อาจารย์เป็นคนออกแบบ
นะ เป็นวัตถุมงคลแปดอันเนี้ยดีประจำยุคเก้าเลยตั้งในทิศใต้
อันนี้
ควบคุมความเป็นอัปมงคล
สร้างมาคือทำมาเพื่อยุคเก้าเพราะฉะนั้นควรที่จะมีทุกบ้าน
อ่า อ่า ใช่
ตั้งที่ไหนก่อน
ทิศใต้ใต้ที่สอง
ทิศใต้สองนะคะเอาโอเค
อืม ควบคุมความเป็นอัปมงคลขายเลย
ไป มานะเรียบร้อย
แหมก็เหมือนเหมือนบังหมัดอยู่นะ
ชอบชอบขอบใจนะจ๊ะสำหรับสิ่งนี้
อ่ะวันหลังจะมีประดับนะเวลาเขาออกตามประสานนะ
<laughs> เออ
เออ
นะดีมากอ่ะก็เดินทางมาแล้วกันวันนี้ปิด
วันนี้ใครที่มาค้างที่รีสอร์ท
ห้าโมงเย็น
บ้านภูเขาเนี่ยก็แวะมาช้อปปิ้งได้
ไม่ค้างก็ได้ถ้าคุณอยู่ใกล้ๆ
อยู่แถวนี้ก็มาซื้อหรือไม่พรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตอนเช้าไหว้ครูเสร็จเนี่ยเราจะ
ขับเลยเข้ามา เปิดกี่โมง
เราจะเสร็จ
เปิด
เปิดดิ
สิบโมง
เออเราจะเสร็จประมาณนั้นน่ะ
โอเคแวะมานี่อย่าเพิ่งกลับบ้าน
สิบสิบ ช่วงเบรกกินข้าวแต่ว่าช่วงเบรกข้าวมาไกลไงเอาหลังจากเราเสร็จไหว้ครูเนี่ยอาบน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยก่อนกลับบ้านเนี่ยแวะมาช้อปปิ้งได้
เออเออ เออโอเค
อ่าเขาก็เปิดเปิดขายอยู่
โอเค
เออนั่นแหละนะก็มาได้มาได้มาได้
อ่ะมาละกันพรุ่งนี้ตามมาพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะแวะเข้ามาค่ะ
อืม ก็ ไม่รู้นะหลังจากนี้ยังไม่มีประกาศเลยนะท่านอาจารย์ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ
อืม เอออยากให้มา
อีกนานเลยกว่าเราจะเจอกันเพราะฉะนั้นใครขาดเหลืออะไรเนี่ย
อ่า อืม
ก็รีบมาช้อปปิ้งแล้วกัน
คือถ้าตัวเองไม่ได้ไหว้ครูแต่ว่าอ้าวมีอันนี้จับรถมาเลยก็ได้เข้ามาได้หมด
อืม มาก็ได้ใช่ใช่เพราะบางอย่างจำเป็นต้องใช้นะมันเป็นของที่เราใช้กันเป็นปกติ
อ่าค่ะ
ก็ก็ก็ไปก็ทำไป
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เออ เอาวันนี้วันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันที่ลานไหว้ครูใครที่ดูรายการแล้วพักอยู่ที่รีสอร์ทของจุบ้านภูเขานะ
อ่ะ ที่หน้าลานไหว้ครู อืม
วันนี้สี่โมงเย็นไปกวาดลานไหว้ครูไปล้างผลไม้
อืม
ไปช่วยกันจัดสถานที่
อืม
ก็เจอกันที่ที่ลานไหว้ครูเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันตรงนั้น
โอเค ได้เอากดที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 
อืม อ่ะ อ่านั่น